พี่น้องจ้า ข้างทางเนาะ เต็มเลยจ้ะ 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 อันนี้จะลูกปานกลางเนาะ ไม่ใช่ลูกใหญ่ ลูกปานกลางจ้ะ หลายจ้ะ หลาย เต็มเลยจ้ะ นำข้างทางแถวพุ้นก็แม่นเบิดพุ้น แต่แนวกินพี่น้องจ้า มีแต่แนวกิน มีแต่แนวกิน แต่ข้อยบ่กินเด้อ ข้อยสิไปเก็บเห็ด <laughs> บ่แม่นไปเก็บ ข้อยสิไปเข้าป่าเบิ่งเห็ด <laughs> เต็มเลยพี่น้องจ้า เต็มเลย เต็มเลย พุ้นน่ะ พุ้นก็ดกดกพุ้นน่ะ แดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้องจ๋า ย่างไปใกล้ ย่างไปถ่ายใกล้ๆ ก่อน แดงจึ่งขึ่งอยู่ โอ้ย จะแม่นบ่อึดบ่อยากเนาะ หน้ามันหน้าหมากไม้เนาะ ก็บ่อึดบ่อยากแล้วเนาะพี่น้องจ๋า เนี่ย พุ้นน่ะ มันแถวอยู่ กินได้ค่ะ กินได้ บ่มีผู้ใดหวงดอก พุ้น พุ้นต้นพุ้นนะ อยากให้เห็นต้นพุ้นดกคักพุ้น บ่ได้ไปไกลเนาะ พี่น้องจ๋า เบิ่งเพิ่นมาตัดต้นไม้ มาตบมาแต่งงามแล้วพุ้นน่ะ เงาต้นหมากเขียดสะแปะข่อย เขียดสะแปะหมากเชอรี่เนาะ ข่อย มันก็จะมาตัดมาตบมาแต่งหมดแล้วเนี่ย ตะกี้ลากดินอยู่ ต้นแซ่บๆ น่ะ ต้นหน่วยใหญ่ๆ น่ะ หวานๆ เอามาตัดไปแล้วเนาะพี่น้องจ๋า เราก็จะมาดูต้น ต้นนี้มันจะลูกเล็กนะพี่น้องจ๋า จะลูกเล็กหน่อยนะ นี่มันลูกเล็กนะพี่น้อง แต่ก็อร่อยอยู่ดอก จอดนี่จักรยานเราคว่ำซะเนาะ ไข่แตกเด้ <laughs> นี่ก็ลูกเล็กนะพี่น้องจ๋า ก็กินได้ ก็กินได้ แล้วก่อน เม็ดมัน <laughs> เม็ดมัน อันนี้เราขยายหรือยังไง นี่พี่น้อง ก็หวานอยู่เด้ แต่มันลูกเล็ก มันไม่เต็มปาก แต่ก็มันก็ใหญ่กว่าหมากเล็บแมวบ้านเราเด้ <laughs> หมากเล็บแมวมันก็อร่อยกว่าหมากเล็บแมวเยอะเลยนะ <laughs> อร่อยนะทุกท่าน ลูกก็ดกอยู่ มันลมมันปลิวลงนะ มันลมอ่ะ มันมองไม่เห็นชัด มันสะท้อน ต้องหามุม เนี่ยทุกท่าน อร่อย เขาเรียกว่า กินแล้วหยุดไม่ได้นะ ต้นนี้นะ มาชิมต้นนี้สิ ต้นนี้ก็จะลูกใหญ่ขึ้นนิดนึง ลูกใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้เนี่ย มันสะท้อนแสงเนาะพี่น้องจ๋า ต้องหามุมมันเด้ ความหวานเนาะ ถ้ามันสุกยังไม่ถึงที่มันก็จะไม่หวานเนาะ ถ้ามันสุกถึงลูกออกดำๆเนี่ยมันถึงจะหวาน ต้นมันน่าปีนมากนะ <laughs> เห็นไหม เขาตัดตอให้ปีนเลยนะ ตัดต้นตัดตอให้ปีนขึ้นได้เลยเนาะ <laughs> ต้นนี้มันจะลูกใหญ่กว่าต้นนั้น แต่ต้นนั้นมันจะสุกมากกว่า ต้นนี้มันยังไม่สุกมาก แล้วก็อร่อยอยู่ กินแล้วปากแหล่ปากดำเลยนะจ๊ะทุกท่านจ้ะ เยอะๆ จะกินต้นไหนก็ได้ หลังบ้านก็เยอะ แต่เราจะไม่ปลูกนะต้นเนี้ย จะปลูกซื้อพันธุ์ใหญ่มาปลูก แต่เราจะไม่ปลูก เพราะว่ามันมีเยอะ เรากินไม่ทันหรอก ถ้ามันต้นใหญ่มาเรากินไม่ทันนะ ใส่ทั้งปากเลย หวาน ต้นนี้หวาน เพราะมันสุกแล้ว แซ่บๆ ฝนตก ฝนตกปล่อยๆ เมื่อกี้เนี่ย อร่อย กินอีก กินอีก มือแดงเลยเห็นไหมเนี่ย กิน ดกมากข้างบนอะ มือแดงหมดแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> ตัวนี้จะเป็นพันธุ์เล็กเนาะ พันธุ์เล็กอยู่ในสนามอะ ดกมาก จะเป็นสนามเนี่ย เขาไม่ปลูกทำอะไรนะ แถวนั้นใช่หมดเลยนะเนี่ย ที่มองเห็นเนี่ยใช่หมดเลยนะ ใช่หมดเลย ต้นไอ้นี่หมดเลย เนี่ย เนี่ย ใช่หมดเลยเนี่ย กินไม่ทันมันหรอก เราจะปลูกทำไมล่ะ <laughs> เราจะปลูกทำไม พอถึงหน้ามัน มันก็มีให้กินเยอะแยะ เราก็ไม่ปลูกนะจ๊ะทุกท่าน เดี๋ยวมีผลไม้อีกผลหนึ่งยังไม่พาไปดูนะ เดี๋ยวไปวันหลังนะจ๊ะทุกท่านเจ้าขา วันนี้กินอันนี้ก่อน อร่อย อร่อย หวานหวาน หวานหวาน รถเราลงแล้ว